และปิพิตอันนี้ถุงม yeah. oh, so ือนางเหาอะไรล่ะหาอะไรเนาะชาลีเอ uh, ้อ๋อหารถรถส่งน้ำรถอีอีอีปากเล่อมยงโกรเม่งนะ มีรถมีรถเข้ามามีรถเข้ามารถรับทำงานตามบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะมาเลี้ยวตรงนี้เชาลีก็เลยห่าเชาลีหาห้องห้องห้อง สองคันเลยสองคันเลยไปแล้วไปแล้วถอยไม่ถอยไม่ถูกข้างเออโอเคไปดปก เอ้ยอชาลีชาลีอยู่ไหนเนี่ยสองหาชาลีกันนะไม่เห็นชาลีแสดงว่าไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ชาลีออกไปอีกออีปะะไรปปดปิดเดะ ฮึชาลีอลมาแล้วกลับมาไวจังเลยชาลีชาลีจะมากินกับนางเหรอเกียงเลยเอซชาลีกินเกียงเลย พอแล้วนะชาลีเดี๋ยวโดนแม่จับได้นางโดนตีนะไม่ใช่ชาลีโดนตีคุกเนื้อปลาให้อร่อยอชาลีเขาชอบมากเอฟซีข้าวข้าวเปล่าเก็กินข้าวหมูก็กินข้าวปลาแซลมอนปลาสลิดกินหมดไก่ก็กินนี่คือชาลีแหละอาหารเม็ดเขา,ามีทุกอย่างเลยนี่ต้มมันฝรั่งนง้งนี่ ได้สุกแล้วปึ๊บปิดไม่ได้มันชาลี่รถแท็กเตอร์เข้ามาอีกเหรอเพิ่งตักไปเมื่อวานเองรถแท็กเตอร์มาตัก็นมาให้แล้วอะซ้ำรกบนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่แชร์ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้นะคะพี่ก่อเวลาเดิมด,ดึกเหมือนเดิมเจอกันถามหรือบางทีอาจจะเป็นตอนเช้าทางประเทศไทยอาจจะขึ้นก็ได้แน่ๆนะเออ <c oughs> นะคะถ้าเวลาทันนะเวลานางไม่ค่อยทันถ้าทันก็จะมาเช้าทางประเทศไทยหลังพีนนี้ชารลีมาเรามานเป็กกันงั้นไม่รักนะมาไมบบเอฟซีได้กันมา <c oughs> ไม่ไปยังไงไม่หันหน้าไม่หันหันหน้าไปทางน,น้นโอเคตรงน,รงนี้ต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 รงนี้โอเคอ่ะ okay. สิอ่ะสิอ่ะสิอ่ะสิโอเคโอ้ okay. oh. ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวแล้วนอนไปแล้ว <c oughs> <c oughs> บอกให้นั่งบอกให้นั่งนั่งนอน <c oughs> ไม่นั่งอย่างเดียวนอนด้วย คะบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่กันทรพรุ่งนี้นะนางทันอาหารก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ